สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจเพื่อนตุ้ยนะครับ พบกับคลิปประจำวันเหมือนเดิมนะครับ ก็ย้ำกันเหมือนเดิมนะครับว่าใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ของผมนะฮะให้รีบเข้ามาเลยนะครับกับกลุ่มไลน์ @go888 นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามารับข่าวสารจากผมโดยตรงนะครับแล้วก็จะได้พูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับวงการลูกหนังทุกวันเหมือนเดิมเป็นประจำนะครับแล้วก็จะเป็นผมเนี่ยนะครับกับพี่ๆคอลัมนิสต์กูรูชื่อดังหลายๆคนนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะฮะเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาคุยกันมาใกล้ชิดกันให้มากกว่าเดิมนะครับนอกจากจะได้แลกเปลี่ยนข่าวสารแล้วนะฮะเราจะมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากกันเป็นระยะระยะนะครับล่าสุดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Community Shield นั่นเองนะครับเดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้เข้าก็รีบเข้าเลยละกันนะครับวันนี้นะครับผมขอ พาทุกท่านไปคุยถึงประเด็นที่กำลังร้อนแรงกันในโลกลูกหนังตอนนี้นะครับขอนอกเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันหนึ่งแล้วกันนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของลิโอเนล เมสซี่นั่นเอง นะครับ คือ ผมไปเห็นคอมเมนต์ของหลายๆคนนะครับที่บอกว่าเฮ้ยทำไม เมสซี่ถึงไม่ยอมลดค่าเหนื่อยอีก ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยอีกเพื่อที่ทางสโมสรเนี่ยจะได้ ยัดลงไปให้มันพอดีกับเพดานของลาลีกาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องอำลาบาร์เซโลนาแบบนี้ นะครับคือ เมสซี่เนี่ยเขาเสียสละตัวเองมากแล้วนะครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะซึ่งในความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับเนื่องจากเขายอมลดค่าเหนื่อยของตัวเอง 50% แล้วนะครับ 50% ก็คือครึ่งหนึ่งจากที่เคยได้อยู่แล้ว นะครับเพื่อที่จะได้อยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปผมถือว่าเป็นการเสียสละที่ สุดยอดมากๆนะครับสุดยอดจริงๆแล้วเพื่อนๆบางคนเนี่ยหลายๆคนเขาถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ลดอีกเพื่อที่จะอยู่บาร์ซ่าต่อ อันเนี้ย มันเป็นเรื่องของความรู้สึกละนะครับคุณลองนึกดูนะฮะว่าสมมุติเราทำงานเงินเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราได้เงินเดือนอยู่หลักแสนหนึ่งแสนบาทแสนบาทไทย นะครับแล้วพอนี้บริษัทมีปัญหานะครับ เราเสนอตัวเองเลยเพื่อที่จะช่วยนะครับกับการลดค่าเหนื่อยมาอีก 50% นะครับลดค่าเหนื่อย 50% เพื่อที่จะช่วยพยุงสโมสรช่วยพยุงบริษัทให้ได้อยู่ต่อ นะครับแต่ว่ามันก็ยังยัดลงไม่ได้ยังมีกฎที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถอยู่กับสโมสรอยู่กับทีมต่อไปได้อยู่กับบริษัทต่อไปได้ แต่ภาระของเราเนี่ย ถ้าเราลดอีกเนี่ยเราจะพยุงไม่ไหวละ อันนี้มันก็เป็น เรื่องราวเคสคล้ายๆกับของเมสซี่นะครับผมว่า นะคุณทำทุกอย่างให้กับสโมสรคุณทำทุกอย่างให้กับทีมแล้วคุณทำทุกอย่างให้กับบริษัทแล้ว นะครับแต่ว่า มันยังไม่พอจริงๆนะครับซึ่งผมว่าเมสซี่เขาเสียสละมากพอแล้วนะครับกับตรงเนี้ยอันนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้ไอ้เรื่องเงินในอดีตที่เขาบอกเฮ้ยเงินมีมากมายใช้กี่ชาติก็ไม่หมดเนี่ยอันมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับเพราะเขาก็ต้องมีภาระรับผิดชอบอยู่แล้วที่ผ่านมาเขาได้เงินระดับนี้เขาก็ต้องไปวางแผนชีวิตเขาว่าจะต้องทำอะไรยังไงวางแผนการไปใช้ไปทำธุรกิจนู่นนั่นนะครับซึ่งถ้าลดไปมากกว่านี้เมสซี่เขาเองอาจจะไม่พอก็ได้ นะครับหลายๆคน อาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมเมสซี่ไม่ยอมอีกไม่ยอมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามัน เราไม่ได้ไปอยู่ในจุดของเมสซี่เราก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตเขาเนี่ยมันต้องรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับซึ่งผมว่ามันก็เยอะแหละนะครับสำหรับตัวเมสซี่เองเนี่ยนะฮะในอดีตเขาอาจจะได้ตังค์มาเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า คนเราเนี่ยเวลามันมีเงินเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ต้องแบบไปหาทำนู่นทำนี่นะครับสุดท้ายแล้วภาระรับผิดชอบคนมันก็ยังต้องอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมก็อยากให้ทุกคนนะเข้าใจเมสซี่ว่าเขาว่าเสียสละมากพอแล้วผมมันไม่ได้ไปติ่งอะไรเมสซี่เลยนะถึงขั้น เป็นคนที่ไม่ชอบด้วยซ้ำไม่ชอบขี้หน้าเพราะว่ามันชอบยิงแมนยูไม่ใช่ว่าผมเกลียดเรื่องที่เขา ไม่ได้เกลียดเรื่องอะไรนะคือแบบ ยอมรับว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆคนหนึ่งของโลกนะครับไม่ได้เป็นติ่งคือที่บอกว่าไม่ชอบนะ <laughs> ว่าเขาชอบยิงแมนยูนะครับแล้วแมนยูเนี่ยก็ชวดการได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกไปอีก2ครั้งก็เพราะเขาอะนะครับ คือไม่ได้เป็นติ่งไม่ได้เป็นติ่งไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าก็อยากให้เข้าใจในตรงนี้และให้เรามองในจุดของเมสซี่ด้วยนะครับเราจะบอกให้เขาเนี่ยปรับตัวอย่างเดียวมันก็ไม่ได้คือที่บาร์ซ่าจริงๆอ่ะนักเตะคนอื่นๆอ่ะ ก็ควรจะต้องลดด้วยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราบางทีเราก็อาจจะสัมผัสไม่ถึงนะครับเพราะเราไม่รู้หรอกเมสซี่เขาต้องรับผิดชอบอะไรบ้างซึ่งผมว่ามันก็เยอะอยู่แล้วแหละนะครับก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะครับว่า เมสซี่เนี่ยเขาก็เสียสละตัวเองเยอะแล้วนะครับการที่มันไม่ได้อยู่ต่อเนี่ยมันก็ ไม่ได้เป็นความผิดของเขาอะนะครับอันนี้ก็อยากให้หลายๆคนที่มองเมสซี่ว่าเฮ้ยเห็นแก่ตัวหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยให้ลองมองในมุมอีกมุมหนึ่งให้ลองมองมุมกลับกันนะครับ